โผล่มาหน่อยครับ ไลฟ์ปีละครั้งในวันเกิด เฮ้ย มีทอยด้วย มี เฮ้ยพรุ่งนี้เจอกันนะทอย โอ้ พี่อ้อสวัสดีครับ <laughs> น้องกันไปไหนแล้ว น้องกันยังอยู่ไหม โอ้ 17.2 โหทำไมคนเยอะขนาดนี้ครับ ไม่เคยเยอะขนาดนี้ <laughs> เหมือนร้านขายของเลย <laughs> มีใครมาอีก ขอบคุณจ่ายน้องกัน ขอบคุณทอย พรุ่งนี้วันเกิดพี่เจอกันอะทำงานด้วยกัน นัด7 โมงด้วย ปีดีครับ ปีดี ขอบคุณครับ ยังดีที่มาทันตอนแรกแบบ เอ้ย ยังไม่เที่ยงคืน ใกล้จะเที่ยงคืนว่าจะมาก่อนนิดนึงว่า เอ้ย ไม่ทัน มาเที่ยงคืนพอดี ขอบคุณครับพี่อ้อ 18.4K โอ้ so much ขอบคุณครับทุกคน ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ช่วงนี้แบบ ร้านอาหารปิดไวนะไม่ได้ไปไหน <laughs> ขอบคุณครับพี่อ้อ กราบครับ คุณตั๊กไม่เห็นเม้นต์เลยเลย ขอบคุณครับ <laughs> ขอบคุณครับพี่อ้อ ผมสั้นนะ ต้องตัดผม ทำอะไรบ้างไลฟ์เดี๋ยวนี้เนี่ย อ๋อ มันใส่ฟิลเตอร์ได้ด้วย เฮ้ เหมือนตอนเช้าไหม ยังเช้าอยู่ โอ้ย ขอบคุณครับพี่เบกกี้ ขอให้สุขภาพแข็งแรงเหมือนกันครับ เป็นห่วงครับ คิดถึงเดี๋ยวไปหาครับ ชิบ ชิบ ว้าว มีวิงวิง หล่อว่ะคู่บ้านคู่เมืองขอบคุณนะเพื่อน <laughs> สวัสดีครับทุกคนครับ ขอบคุณนะครับที่เข้ามาวันนี้ครับ How was your day ดีครับ วันนี้ดีครับ เดี๋ยวลองฟิลเตอร์อื่น ครับ พรุ่งนี้ไป fitting ซีรีส์เรื่องใหม่ครับ เอ้ย ละครครับ ของทางช่องวันนะครับ ทำงานวันเกิด ถือว่าเป็นเรื่องดี เปิดปีที่ดี อ๋อ ขอบคุณครับ Newwiee แรน มีแว่น ฟิลเตอร์มีเยอะเหมือนกันนะ เจ๊งเลยจ้า กลับมาไหม กลับมาแล้วจ้า อะไรวะเนี่ย อันนี้น่าสนใจ เดี๋ยวนี้พวกวิงวิงมันเยอะนะ ฟิลเตอร์วิงวิง อ๋อ พรุ่งนี้มี present งานทำงานเลยครับ ทุกคนครับ พรุ่งนี้วันหยุดนี่ครับ ทุกคน วันนี้วันศุกร์ โอ้ นี่ก็เป็นปี เพราะว่าเกิดวันเสาร์แล้วพรุ่งนี้ก็เป็นวันเสาร์ แปลว่านี่มันครบรอบกี่ปีมันถึงได้ครบวนมารอบ กี่ปีมันถึงจะมาตรงเนี่ย ทุกๆ4ปีใช่ไหมถึงจะตรงวันเกิดเดิมอะ ใช่ไหมเกิด น่าจะทุกๆ4ปีอะวันเกิดเราจะมาตรงกับวันเกิดเรา ใช่ปะมั่วปะเนี่ย มีใครรู้ไหม ไม่น่ามีนะ ได้ครับ ครับทุกคนครับไปนอนเถอะครับดึกแล้วฮะวันนี้12เหรอ12ไม่ผม28มันก็12มันต้อง24เลย ดีครับไปนอนนะครับทุกคนครับ มาไลฟ์เล่นๆครับ ทุก7ปีอ่ะ ทำไมถึงเป็นเลข7อะครับ ทำไมถึงเป็นเลข7เพราะอะไรอ่ะ เดี๋ยวไปเปิด Google ดูแล้วกันทำไมถึงเป็นเลข7ทำไมถึงจะวนมา โอ้ยวันนี้คุณพ่อเจอกันครับคุณพ่อแจ็คครับนี้7 โมงเองนะ ก็ตื่นสักกี่โมงอะทำงาน7 โมงตื่นสัก 7:30นะ <laughs> ได้ครับสวัสดีครับทุกคนครับ Good night นะครับขอให้ทุกคนนะครับนอนหลับฝันดีครับราตรีสวัสดิ์สวัสดีครับ1 week มี7วัน ขอบคุณครับพี่ฟิล์ม1 week มี7วัน1 week มี7วัน1 week มี7วันจริงว่ะ1 week มี7วัน เหรอแล้วมันก็ค่อยๆเคลื่อนทีละนิดเหรอ อาทิตย์หนึ่งมี7วันอ่ะเหตุผลก็ฟังขึ้นอยู่ โอเคครับทุกคนนะครับฝันดีนะครับผม ขอโทษที่รบกวนยามดึกครับ ไม่รบกวนแล้วครับทุกคนครับสวัสดีครับ ขอบคุณครับพี่เอก ขอบคุณครับพี่เอก ขอบคุณครับพี่เอกเครื่องไม่ได้ค้างครับผมเล่นซ้ำเอง รอคุณตั้งแต่ 11 โมงเมื่อคืน นี้ขอบคุณสำหรับการออกอากาศอ๋อนี่คือคงแบบพิมพ์แปลมา ฝันดีครับทุกคนครับ Good night ครับ พรุ่งนี้ทำงานครับ 7 โมงเช้าครับ สวัสดีครับบ๊ายบาย